สวัสดีค่ะ รถกระบะบ้านๆนะคะ 4 ประตูสวยๆค่ะ Isuzu D-Max นะคะ รถยนต์มือ 2 ปี 07 เกียร์ธรรมดาเชื้อเพลิงดีเซล คันนี้ราคา 179,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์คอมมอนเรลนะคะ 2,500 ซีซีค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ เครื่องฟิตมาใหม่ค่ะ ติดฟิล์มรอบคันมาเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะคะ เปลี่ยนคอมแอร์มาใหม่ค่ะ แอร์เย็นฉ่ำ หน้าเดิมหลังเดิม ทำสีใหม่ เครื่องดีช่วงล่างดีนะคะ รถบ้านแท้เอกสารครบพร้อมโอนค่ะ 179,000 บาทนะคะ ท่านใดสนใจ 4 ประตูคันนี้นะคะ สามารถติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและนัดดูรถทดลองขับกันก่อนได้นะคะ นัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ